ผมมายืนยัน ถึงความพร้อมของเรา นะครับซึ่งเราจะร่วมมือจับมือกันเดินไปด้วยกัน
เรื่องของการเปิดประเทศ ตอนนี้นะฮะที่ผ่านมาทักษิณหรือโทนี่นะฮะก็มีการเรียกร้องต้องมีการเปิดประเทศใน180วันในขณะที่พลเอกประยุทธ์เปิดประเทศใน120วัน ก้าวไกลก็บอกว่าให้จับตามองพลเอกประยุทธ์จะไม่เปิดประเทศผู้นำโง่ ปรากฏว่าพอมีการเปิดประเทศปุ๊บนะครับนะฮะกลุ่ม ฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นจตุรนต์ฉายแสง นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหมอของทักษิณทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในพรรคของเขาก็ออกมาโจมตีรัฐบาล นะครับบอกว่าเปิดประเทศจะทำให้ประชาชนตายมากขึ้น ซึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องโควิด -19 กลับกลายเป็นเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็นำชีวิตของประชาชนไปเสี่ยงนักการเมืองยังคงใช้เรื่องของชีวิตประชาชนเป็นเครื่องมือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเรื่องการเมืองก็กำลังเข้าสู่กระบวนการวุ่นๆนะครับปรากฏว่าเด็กของทักษิณนะครับปรากฏว่านะฮะมาต่อต้านนะครับการเปิดประเทศหลายคนหลังจากที่ก่อนหน้านั้นทักษิณก็ เรียกร้องที่ให้มีการเปิดประเทศภายใน180วันแต่จู่ๆพลเอกประยุทธ์ก็จะเปิดประเทศภายใน120วัน พอเปิดเรียบร้อยฝ่ายค้านก็ไม่พอใจพลเอกประยุทธ์ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการเปิดประเทศในวันที่1และจะไม่มียุบสภาและยืนยันจะไม่มีการลาออกสบค ก็มีการผ่อนปรนในประเด็นต่างๆ
มือกันขอความมือจากประชาชนนะครับว่าเรื่องนี้อย่างน้อยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่จะช่วยให้คนในหลายๆภาคส่วนในประเทศไทย น่าจะเริ่มกลับมาทำมาหากิน และเริ่มตั้งตัวได้ดีอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องมีความพยายามในการดึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้น ให้สอดคล้องกับศักยภาพของประเทศไทย และดำเนินการในช่วงเวลาที่เหมาะสมเช่นเดียวกับที่หลายประเทศก็กำลังพิจารณาอยู่เช่นกันนะครับ การประชุมวันนี้แสดงให้ผมได้เห็นอย่างชัดเจนอีกครั้ง ว่าเวลาที่คนไทยของเรานั้นจะร่วมมือกัน เราจะสามารถทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายได้เสมอ และผมทราบดีว่าทุกฝ่ายต้องทำงานกันอย่างหนัก เพื่อจะให้ทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้ภายใน2 สัปดาห์ที่เหลืออยู่นี้ นะครับผมขอบคุณทุกฝ่ายโดยเฉพาะยิ่งฝ่ายเศรษฐกิจท่านรองนายกทุกท่าน ท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะครับทั้งรัฐมนตรีท่องเที่ยวกีฬา ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข นะครับ ภาคเอกชนนะครับ ซึ่งจะต้องร่วมมือกัน โดยเฉพาะยิ่งกระทรวงมหาดไทย นะครับซึ่งเป็นหน่วยงาน รัฐมนตรีซึ่งเป็นกระทรวงต้องรับผิดชอบในพื้นที่ด้วยเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับมาตรการต่างๆเหล่านี้ คงไม่ใช่เฉพาะชาวต่างประเทศก็คงต้องเตรียมการรองรับคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศด้วยในกติกาเดียวกันนะครับซึ่งมีหลายมาตรการที่จะต้องศึกษาหารือกันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับรายละเอียดในเรื่องนี้ผมขออนุญาตให้ทางโฆษกนะครับได้ชี้แจงอะไรอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ผมมายืนยัน ถึงความพร้อมของเรา นะครับซึ่งเราจะร่วมมือจับมือกันเดินไปด้วยกัน ในการที่จะพลิกฟื้นในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับตามศักยภาพที่เรามีอยู่มากมายในขณะนี้ขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนตลอดจน ขอความร่วมมือจาก ชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ช่วยกันทำความเข้าใจว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
นี้มีรายงานผู้ป่วยใหม่ 11,276 รายนะครับ แล้วก็มีหายป่วยไป 10,407 ราย เสียชีวิตวันนี้เป็น 3 หลักครับ 112 นะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับพอมาดูเรื่องของวัคซีนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้ฉีดเพิ่มไปนะครับ ได้ถึงประมาณสัก เข็ม1เนี่ย 340,000 นะครับ เข็ม2 210,000 แล้วก็เข็มที่3อีก 20,000 กว่านะครับ ก็ทำให้ตัวเลขของการฉีดไปแล้วเนี่ย62 ล้านโดสแล้วนะครับ
ก็วันนี้ก็ติดตามอยู่นะว่าจากที่จากสถานการณ์แล้วความเสียหายค่อนข้างจะ น่าจะน้อยลงนะจากตามที่มีพายุเข้ามาทั้งสองลูกเนี่ยนะ อันนี้เราก็ให้มีมาตรการในการเตรียมการการเยียวยาการเร่งสำรวจไว้ทั้งทางดาวเทียมและในเรื่องของการสำรวจในพื้นที่จริงด้วยนะ ในหลายพื้นที่กับพื้นที่ที่เราก็จำเป็นต้องดูแลเยียวยาอยู่ ทุกปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่อยู่ชาย อยู่ติดกับ ทางระบายน้ำธรรมชาติแม่น้ำคูคลองต่างๆเหล่านี้นะ ถ้าฝนตกมามากเกินปริมาณที่มันจะระบายได้เป็นธรรมชาติเป็นปกติมันก็ค่อนข้างมีปัญหา เท่าที่ผมไปตรวจเยี่ยมประชาชนที่อยู่ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาก็มีความ พอใจกับการเยียวยาของรัฐนะแล้วทุกครั้งเขาก็เจอมาทุกปีนั่นแหละแล้วเขาก็รู้ว่าสถานการณ์มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงได้ยากอะเนาะ
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าการยืนยันที่จะเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนั้นก็คงทำให้ทุกคนต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เกิดความวุ่นวายรองผู้บัญชาการตำรวจภาค 4 โดนกลุ่มม็อบนั้นชก นะครับแล้วก็ม็อบก็เป็นม็อบกลุ่มเดิมฮะที่พยายามที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่และแน่นอนฮะเขาพยายามมุ่งที่จะโจมตีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับขณะลงพื้นที่ก่อนหน้านี้ก็พยายามทำร้ายนะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็บุกเข้าไปต่อต้านพลเอก ประยุทธ์ขณะที่ลงไปทำการช่วยเหลือน้ำท่วม ก่อนหน้านี้ทั้งพลเอกประวิตรทั้งพลเอกประยุทธ์ได้มีการพูดคุยกัน นะครับในปัญหาต่างๆเป็นการส่วนตัว นะครับแล้วก็มุ่งหน้าลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วม เรื่องของศบคตอนนี้ก็เตรียมที่จะมีการประกาศผ่อนปรนนะเรื่องของการเคอร์ฟิว นะครับลดระยะเวลาลงจาก 5 ทุ่มถึงตี 4จากเดิม 4 ทุ่มตอนนี้ก็ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับเพื่อเขาถือว่าเป็นมาตรการผ่อนปรนที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการสนับสนุน นะครับงบประมาณผ่านมติคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือ กลุ่มแท็กซี่กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์คนอีกกลุ่มหนึ่งฮะที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าต้องการสูงๆนะครับแล้วก็เรียนย้ำใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนต้องรีบไปทำการฉีดวัคซีนนะฮะถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยง นะครับสำหรับการฉีดวัคซีนแต่เราปฏิเสธไม่ได้ ถามว่าผมฉีดหรือยังผมฉีดเรียบร้อยฉีดแบบไหนแบบไข้ นะครับก็ฉีดของซิโนแวคนะครับของจีนนะครับจากนั้นก็มาฉีดแอสตราเซเนกาของสหรัฐอเมริกาขอไปของอังกฤษ นะครับซึ่งตอนนี้ล่าสุดนะครับก็องค์การอนามัยโลกก็ประกาศชัดเจนนะอย่างเป็นทางการว่า ประเทศไทยได้เป็นโรงงานผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย วัคซีนของไทยตอนนี้เพียงพออยู่ที่คนว่าจะไปทำการฉีดหรือไม่ทำไมทราบไหมฮะสถานการณ์มันจะหนักขึ้นหลังจาก 21 สิงหา 28 กันยาและ 30 ตุลาคม นะครับหนักขึ้นกว่าเดิมถึง 15 เท่าและยืนยันรัฐบาลจะมีการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนการเปิดประเทศนั้นแน่นอนนะเขาก็ยอมรับไว้แล้วว่าการแพร่ระบาดจะเกิดมากขึ้น และตอนนี้การแพร่ระบาดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด เรื่องของการเปิดประเทศ ตอนนี้นะฮะที่ผ่านมาทักษิณหรือโทนี่นะฮะก็มีการเรียกร้องต้องมีการเปิดประเทศใน180 วันในขณะที่พลเอกประยุทธ์เปิดประเทศใน120 วัน ก้าวไกลก็บอกว่าให้จับตามองพลเอกประยุทธ์จะไม่เปิดประเทศผู้นำโง่ ปรากฏว่าพอมีการเปิดประเทศปุ๊บนะครับนะฮะกลุ่ม ฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นจตุรนต์ฉายแสง นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหมอของทักษิณทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในพรรคของเขาก็ออกมาโจมตีรัฐบาล นะครับบอกว่าเปิดประเทศจะทำให้ประชาชนตายมากขึ้น ซึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องโควิด -19 กลับกลายเป็นเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็นำชีวิตของประชาชนไปเสี่ยงนักการเมืองยังคงใช้เรื่องของชีวิตประชาชนเป็นเครื่องมือในการโจมตีกันเอง อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เราเห็นในขณะนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในหลายประเทศญี่ปุ่นก็มีการประกาศยุบสภานะครับจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แคนาดาก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ ฟิลิปปินส์ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่พม่าก็ปรากฏว่ามีการเคลื่อนกำลังพลครั้งใหญ่ที่จะมีการแตกหักกับชนกลุ่มน้อย สถานการณ์การเมืองตอนนี้มันก็ชักวุ่นนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณลงไปพื้นที่นะครับก็ปรากฏว่าเพื่อทำการช่วยเหลือน้ำท่วมนะปรากฏว่าม็อบเจ้าเดิมกลุ่มเดิมพวกเดิมขบวนการเดิมดำเนินการแบบวิธีเดิมตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้ามาทำร้าย นะครับเจ้าที่โดยเฉพาะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ที่เข้าไปปิดเครื่องเสียงปรากฏว่าถือไม้ม็อบเข้าชก นะครับ รองผู้บัญชาการตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่ฮะม็อบก็ไม่พอใจฮะรุมทำร้ายเจ้าที่มีกันประมาณ10กว่าคนแต่ทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตที่เชียงใหม่ก็มีการเคลื่อนไหวด้วยการ ไปแสดงสัญลักษณ์มีอยู่ประมาณคน2คนไปก่อกวนที่บริเวณลานอเนกประสงค์ประตูท่าแพแล้วไปยืนถ่ายรูปกันผมขับรถไปพอดีนะครับ ก็ไปเห็นว่าไอ้พวกนี้ก่อกวนอีกแล้ว นะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับในสมัยยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจนเกิดการแตกหักกันที่ บริเวณกระทรวงมหาดไทยพาคนไปล้อม ทำร้ายคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจนส่งผลทำให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ภาพรวมตอนนี้ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้นฮะราคาน้ำมันก็กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะใครยังไม่ฉีดวัคซีนรีบไปฉีดฮะสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจและการเมืองกำลังจะครุกรุ่นและหนักขึ้นเรื่อยๆ นะครับตั้งหลังจากวันที่30ตุลาคมเป็นต้นไปซึ่งก็แน่นอนฮะการเปิดประเทศในวันที่1ย่อมจะมีคนติดวัคซีนติดโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นการฉีดวัคซีนโควิด -19 จึงมีความจำเป็นอย่างมากนะครับและผมเรียนย้ำว่าสถานการณ์จากนี้ไปเนี่ยจะหนักขึ้นมากกว่าเดิมในเชิงสถิติถึง15เท่าแต่อย่างไรก็ตามเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงให้ร้ายกลายเป็นดีได้นะครับอยู่ที่วิชั่นหรือการวางแผนของผู้นำนั่นเอง ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตตนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้าที่เอาสีมาทาให้เป็นสามสีแต่กว่าจะเป็นธงไตรรงค์ผืนนี้เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย
กาลครั้งหนึ่ง บางคนไทยใช้ไตรรงค์ผิดประสงค์จากความหมายของแถบสี เป็นภาพจำให้แข็งใจถึงวันนี้ หากดูได้ก็ใช่ที่ลูกหลานไทย วันนี้จึงลุกขึ้นมาด้วยความหวัง จะคิดเหมือนคิดต่างคิดแบบไหน คิดอย่างหนึ่งให้คิดว่าธงชาติไทย ยังเป็นของเราคนไทยทุกทุกคน จะเดินหน้าประเทศไทยอย่างไรเล่า เมื่อรอยร้าวยังคงอยู่ทุกแห่งหน ให้ธงชาติผูกหัวใจไทยทุกคน แล้วเริ่มต้นที่อภัยใช้ปัญญา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของ